กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องน้องคำยามเช้าๆ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กันเนาะ เฮาก็มีเมนูหยังเนาะเฮ็ดกิน มาเบิ่งมาชมนำกันเลย น้องคำว่าปิ้งหูหมูป่าลุง ปิ้งหูหมูสู่พ่อน้องไอคิวกับน้องน้ำฝนกินมื้อนี้เนาะ กินสามคนพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปเบิ่งน้องไอคิวก่อน เอาน้องไอคิวไปเล่นเฮือนปู่เนาะ <coughs> คิว เฮือนก็ยังบ่ได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย เทคานก็ยังบ่ทันละเท <laughs> เพราะว่าช่างเพิ่นก็ยังบ่ว่างเนาะ พอน้องไอคิวเฮ็ดบ่ได้ สิให้ปู่นั่นแหละ ปู่ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเทคานให้ <coughs> ไอคิว ไอคิว ไอคิวสิได้เมือปะอีกแล้ว หน้าบาดเบิด ถืกอันเล็บเพิ่นนะ
มันบ่อยากติด มันจะเป็นอย่างเลยแหละ ข้างนี้
มากินข้าว
กินข้าวบ่
มาเด้อ มาเด้อ
กินข้าวกับหยัง
ป่นดอกกระเจียว
ปลา
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
กิน
มาเด้อ มาเด้อ
ป่นปลาแห้งกับดอกกระเจียว
ปลาดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ยังอยู่เฮากันนะ ยังต้มไว้แต่มื้อนั้น ปั้นเข้าตู้ไว้ ต้มใหม่บ่จัน
เฮ้ย กินเบิดบ่
ฮะ กินหน่อยเดียวนะ เพิ่นกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ ดอกกระเจียว
แซ่บเนาะ มันบ่ได้หึ่นใด ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเนาะ ดอกกระเจียว ฝนตกหลายมันแฮ่งเกิดหลาย บ่อนใดมันเคยมีนะ แถวบ้านน่ะงัวกินบ่ทันยามมื้อเช้า ถ้าบ่ไปแต่เช้าๆ อะเห็ดซุปนั่นน่ะติ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> คิว หน้าถึกเล็บป่ะน่ะนะ นอนรับแม่แม่สิตัดเอาให้อีก
FC มาบาต้นกล้ากินเบียร์พี่น้องเมื่อวาน
เพิ่นบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
บาต้นกล้าไม่ได้กินเบียร์วานไม่ได้เมาไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินหยังไม่ได้กิน
เพิ่นหักม่วนได้ <laughs> กินน้ำก็ม่วนได้บ่
กินน้ำซื่อ กินน้ำซื่อเมื่อวานน่ะม่วนได้
แบบม่วน
คนมักม่วน
คนมักม่วนพี่น้อง
คนมักร้องเพลง
บ่กินเบียร์บ่กินเหล้าบ่ได้เมาก็เต้นได้เมื่อคืนสอดแจ้งก็ได้
<laughs> เห็นบ่เพิ่นเต้นอยู่อันอยู่บ้านอันบ้านป่าน่ะพี่น้อง
เต้นอยู่บ้านป่า
แอวเพิ่นจะสิรุดพี่น้องเอ้ย <laughs> มาและว่าเจ็บบี้แข้งเพราะว่า
บ่ได้กินเหล้า ต้นกล้าบ่ได้กินพี่น้อง
อ่า
กินบ่ได้คลำ หมอให้หยุดกินเหล้ากินเบียร์ แต่ก็บ่ได้กินมาเลยบ่กินมาเป็นปีแล้ว
แม่น
บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วหยุด ไปม่วนก็ไปม่วนซื่อบ่ได้กินบ่ได้เมา
เออ
คิวจากเรา
อยากไปแล้ว
<laughs> โอ้ยอยากนอนแล้ว
ลุกจะลุก
เมื่อนอนแล้วอยู่นอนแล้ว
อ่า
ตามันบ่ขึ้นแล้วโอ้
<laughs> อุ้มไปอีกแล้ว
มานอนมานอน
หมีนี่ ผู้เสียงเพิ่นข้าง
มานอนไป
ยังกลางคืนก็ไล่ขึ้นมาเทิบมานอนพู้อยู่ถอยลงมาคานกันไปถึง
โอ้ยตามันบ่ขึ้นแล้วจะนอนแห้งแล้ว
นี่ใส่หาอยากนอนแห้งกะลีบ่เบิ่งดู
สูงพ่อก็จะเหียโอ้ เหียแล้ว เมื่อเฮามานอน
สิได้เมื่อบ้านละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ปาไว้อยู่ไหนเนาะ เที่ยวเมื่อเที่ยวมาพี่น้องเพราะว่าพอน้องไอคิวเพิ่นยังเฮ็ดหนักบ่ได้เพราะว่า แพทย์หมอยังเฮ็ดหนักบ่ได้ก็เลยยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ทันได้ให้เฮ็ดเขาเจ้ายังบ่ให้ยกหนัก วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยบ่ได้รวยบ่ได้หรูหราดอกพี่น้องส่ำพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ
โอ้ไปนะ
<laughs> เอาดีๆเด้อพู้โอ้ยบ่ได้เด้เหล่าควรเนาะโอ้ยจะมาเหล่าควรกันอัน จะมาควงแต่ว่า <laughs> สวัสดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชะนีป่าสงสัยชะนีป่าแน่ๆเลย
สวัสดีพี่น้อง
เขาคือยังบ่มาอยู่เพิ่นสิว่าบ่จ๊ะ เพิ่นว่าชวนไปเต้นหมอลำซิ่งพี่น้องเอ้ย ชวนพอให้คิวดอก ถ้าพรคิวซิเมื่อเราบอกเลยนะ
ฟังเบิ่ง ยอมก่อนจะเมื่อบ่
ฮะ
ได้เมื่อบ่
แล้วเมื่อก็เมื่อนำกัน
เอา ตามไปซะ อันจะคอนแล้วอย่างเนาะ เขามีเมื่อสิป้าเพื่อนพี่น้องต้องการสิเมื่อเต้นอาหารผู้เดียว
อืม เป็นอาหารผู้เดียวบ่
ไปหา อัน หาเต้นอาหารแหล้ว ป้าสนีสวนพี่น้องเอ้ย
แม่น
ป้าสนีโทรมาสวนแต่วาน ผมมาเต้นอาหารบ่เพิ่นว่า มุยหมู่
มันบ่มีหมู่
ป้าสนีขาดขาคู่
อืม
มุยขาคู่ฟอด
เขาเพิ่นไปไส ขาขู่ไปใส่เบิด
ขาคู่นั่นกินข้าวอยู่ ขาคู่ป้าสนี
เพิ่นส่วนลัดถงบ่
ถือสาดยางรัดธง
อยู่รับบ่
อืมคิวรับ
เด้อ
เมื่อบรรยากาศเนาะ
อืม
แซ่บเลยเนาะ
เมื่อละกลางป่า
แล้ว
มา
ตุงว่านนี่บ่
อืมนี่เขาตุไว้
สวัสดีพี่น้องหนาวตลาดครับ
ที่มันโบราณนะ
เอาแล้วก่อน เต็มอยู่ใส่
ส่วนอันไหนเตี้ยไปติดบอลสิง
หมอลำสิง
มันเรื่อง
มันเลย
คืนบ่
อืม
ตอนเราก่อน
บ้านมาพอด
สว่าง
พี่น้อง
ก่อนไปแล้วมันแล้ว หา อืม นักเรียน อาเซียนนะห้ามน้ำเรือ มันเสีย
แล้วบอลเหลือง เบิ้งเบิ้ง
พวกกระอ้วนในเดียวนี้นะ
เอาไปจ่อ
มันอ้วนแล้วเดี๋ยวนี้ก็ตัวมันใหญ่ขึ้นมันถึก ตะกี้ยังว่านี้เนาะอันหนามันเต็มอยู่บ่เนาะ ตะกี้เพิ่นไปหาแบะกับเจ้าไปเสพาด <laughs> จน
เออตอนนั้นเราจ้อยตอนนั้น เหลือใจมา
อืม อย่าเฮ็ดเด้อบาดนี้เด้อ
มันอากาศมันไม่ปวกปะ
เอาให้ปงออกบ่
มันละครเขาจะได้
อืม เอาอะไรกัน บ่ได้ไปหาเนาะ
แล้ว เจอว่า แล้ว
อืมไปพาน้องวัด
คำน้องวัดออกของครูบ่มได้แล้ว มันพูดเราแหง
เพราะว่าเราบ่ได้หลอกหวยเนี่ย
เฮ้ย
แล้วบัวให้ออก
อืม
แล้วมันลงไปน้ำอูเนาะ
จุ่มหรือบ้านของเรา
เราแหงหนึ่งก้อนโม สูง
อืม น้องคำพันมาคืนพันมาได้งานเฮ็ดพี่น้อง ได้งานเฮ็ดปวกพันมาคืน มันใช่จะได้งานอะไรไปจัก ยังไม่มาตัดเลย
คือตอนแรกบ่
เป็นนาทีแล้ว
คือตอนแรกบ่
อ่า
เอามันวะ
ได้
ไหม
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง จะไปเสร็จสุดแดง